Uh. And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่ผมเช่นเคยนะครับ กับเกม FIFA Online สามเหมือนเดิม แล้ววันนี้ก็อยู่กับแพ็ค EACC นะ แพ็คละ หนึ่งพัน บาท ก็มีการ์ดทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ก็ ที่เด่นเลยก็มีการ์ด World Best นะ แต่โอกาสเจ๊งก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละ มาใบแรก All Star นะ อี ซี ขอเป็น World Best โดดิ มา เฮ้ย มาว่ะ ใบแรกก็มาว่ะเฮ้ย มาเซโลนะ ดวงผมช่วงนี้บอกเลยครับว่ากำลังดีนะ ค่อนข้างที่จะดี กับการเปิดแพ็คเหรอ <laughs> มาใบที่สองนักเตะยุโรป มาดิ โด โอ้โห ฟิลิปลาม เหลือการ์ดเหลือสองใบนะการ์ดค่อนข้างที่จะหมดเร็วนะครับ มา ขอสักตัวดิเฮ้ย อีกตัวดิ โอ้โห ลามอส ไม่มา World Best วะ ก็ขอบอกเลยครับว่าอันนี้เป็น World Best ใบแรกตั้งแต่ผมเล่นฟีฟ่าเลยสามมานะ เพราะไม่เคยที่เลยได้โอกาสเปิดเลย ขอสักหน่อยแล้วกัน มาดิโดดิ
I have a million sides,
มา โด ยังไง
fortune just begun. You got me jumping like.
โอ้โห
Surprise, motherfucker.
มาเซโล เฮ้ย มาซ้ำว่ะ อะไรวะ ผมเจ๊งนะ ผมรู้สึกว่าผมเจ๊งเลยแหละ โอ้โห มาอย่างนี้ก็บวกดิ ต้องจัดว่ะ เฮ้ย มาอย่างนี้ต้องบวกดิ มาซ้ำอย่างเงี้ย ใช้แต้มด้วย ก็แตกไง เฮ้ย ถ้าแตกมานี่บอกเลยว่าโคตรหัวร้อนอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เจ๋งว่ะ เฮ้ย ต้องตีบวกเพิ่มมูลค่าสักหน่อยละ มาวลาน ซื้อ เหยื่อรายต่อไปนะบาส จัดไป บวกมือตลาดด้วย เหมือนเข้าสูตรนะ รู้สึกว่าช่วงหลังในการทำคลิปผมเนี่ย เวลาหัวร้อนทีไร ชอบตีบวกทุกทีเลย แล้วก็เจ๊งตลอดเลย ไม่เคยจะติดเลยพูดจริงๆ ผมเคยตีบวกแปดติดมาตั้งแต่ทำ channel มานะ ก็มีแค่โมโนต้านะ ตัวเดียวจริงๆ โอ้โห บอกเลยว่าการตีบวกผมเนี่ย โคตรจะแย่เลย มาตัวล่อไปก่อน เฮ้ย เข้าสูตรว่ะเฮ้ย บอกเลยมาแน่ ไม่ตัวไหนก็ตัวนึงแหละ เอานาบัสก่อนแล้วกัน เจ็ดบวกหกนะ ใช้แต้มด้วยนะเว้ย มันต้องติดนะเว้ยเนี่ย โอกาสค่อนข้างที่เยอะนะ ตัวนี้ผมชอบมากเลย พูดจริงๆ ผมใช้ด้วยแหละในทีมผมเนี่ย เก่งนะ แล้วก็ patch หน้า status up ขึ้นด้วยแหละ แต่ถือว่าจะเก่งขึ้นใน patch หน้านะ มา นาบัส ช่วยดับความร้อนในหัวเราหน่อยสิเพื่อนรัก ยังไงนาบาสยังไง
Because
ติดมาเหอะ
Ronaldinho, machin chouette,
ยังไงบวกแปด
m'en bat les couilles. Hein.
โอ้โห แต่อีกแล้วเหรอเนี่ย ขอบอกโอ้ยขอโทษเสียงรบกวนนะครับ โอ้ยเหี้ยกูบวกสามด้วย โหกูอีกครั้งโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เจ็ดบวกหกกูได้สามโอ้ กูอีกครั้งว่ะ โอ้โหบวกสี่ โอ้ยเฮียไม่ต่างกันจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้บวกสามคนนี้บวกสี่ โอ้โหมันจะทำมาเพื่ออะไรเนี่ยกู้อีกครั้งเนี่ยผมกู้อีกครั้งอย่างเงี้ยกดกู้อีกครั้งเนี้ย ไม่เคยที่จะแบบได้ดีขึ้นเลยอ่ะไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวเลยอ่ะ ตัวต่อไปกันเลย วารานว่ะ ขอบอกนะครับว่าตอนนี้ติดบวกแปดมานี่โคตรที่จะเก่งเลย แพทหน้าอัพด้วยแล้วเป็นกองหลังอนาคตไกล แล้วบอกเลยนะครับว่าความเร็วกองหลังดีๆแบบวารานเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะ ขอสักตัวเหอะ จี เอ็ม ขอตัวนี้เหอะติดให้สักตัวเหอะมาวารานบวกแปด โอ้โห แตกอีกแล้ว โอ้โห ตีเป็นเรื่องแปลกนะ แต่แหกเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับผมอะ <laughs> การตีหมวกผมเนี่ยแย่นะขอขอพูดจริงๆนะครับว่าแย่นะใครที่ส่งมาให้ผมตีหมวกนี่กรุณาคิดดีๆนะ <laughs> โอ้โหกูได้บวกห้า ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันถ้าหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.